จังหวัดฉะเชิงเทรานำประชาชนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ นางสาวฉัตรประอรนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและร่วมส่งประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดรถยนต์โดยสารปรับอากาศเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่เปิดโอกาสให้ประชาชนจากทุกอำเภอในจังหวัดได้ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างทั่วถึงการเดินทางในครั้งนี้นับเป็นการจัดการเดินทางชุดที่สามของจังหวัดฉะเชิงเทรามีประชาชนจากสี่อำเภอได้แก่อำเภอท่าตะเกียบอำเภอสนามชัยเขตอำเภอราชสารและอำเภอพนมสารคามซึ่งได้แจ้งความประสงค์ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่เข้าร่วมเดินทางกว่า เก้าร้อย คนตลอดระยะเวลาการเดินทางประชาชนได้รับการดูแลและอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิดจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านการจราจรความปลอดภัยและการบริการประชาชนเพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสะดวกและปลอดภัยโดยประชาชนต่างร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทราได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนในจังหวัดเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพมาแล้วถึงวันนี้จำนวน สาม ครั้งมีประชาชนร่วมเดินทางรวมกว่า สองพันห้าร้อย คนและมีกำหนดนำประชาชนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพครั้งต่อไปในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเป็นการจัดเดินทางครั้งสุดท้ายค่ะ